ขอเจริญพรมายังญาติโยม ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่นะ ช่วงนี้อาตมาให้ญาติโยมฟังอานิสงส์การให้ทานนะของเมณฑกเศรษฐีในขุททกนิกายคาถาธรรมบท วันก่อนญาติโยมก็ฟังมาถึง ตอนที่ อานิสงส์ของการถวายข้าวแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า นะอานิผลอานิสงส์ให้ผลทันตาเห็นเลยเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าท่าน หลีกไปแล้วเนี่ยเศรษฐีก็หิวข้าวมากนะนอนตื่นขึ้นมาตอนเย็นเนี่ยบอกให้ภรรยาไปดู ซิว่ามีข้าวตังก้นหม้อเหลืออยู่บ้างหรือเปล่า ที่จริงภรรยาเขาก็ล้างหม้อปิดฝาไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็รู้อยู่ว่ายังไงยังไงข้าวไม่มีหรอก แต่ก็เกรงใจท่านเศรษฐีก็เป็นภรรยาที่ เชื่อฟังสามีด้วยก็เดินไปดูที่หม้อข้าวที่ตัวเองปิดฝาไว้ พอเปิดฝาหม้อข้าวโยมก็ตกใจเลยนะ ข้าวสุก มีสีดุจดอกมะลิตูมโยม เต็มหม้อเลยนะตกใจสรีระเต็มเปี่ยมด้วยปีติ มาบอกให้ เมณฑกเศรษฐีสามีรู้ ต่างคนก็ต่างอัศจรรย์แล้วก็กินข้าวในหม้อนั้นข้าวในหม้อนั้นท่านบอกว่า ตัก โยม ตักลงไปนี่ไม่หมดนะกลับ มาเหมือนเดิมคือมีมีข้าวสุกขึ้นมาแทนที่คล้ายๆตักแล้วไม่เป็นหลุมเหมือนกันเถอะโยมไอ้ข้าวหม้อบ้านเราเนี่ยตักลงไปเป็นหลุมใช่ไหม ตักหลายตักหลายทัพพีมันก็หมดหม้อไปเลย แต่ข้าวหม้อนี้อัศจรรย์มากโยมตักไปไม่มีหมดตักไปไม่มีหมดเลยเหมือนเดิมเต็มเหมือนเดิมนะ เนี่ยญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้นะ อันนี้ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ฟังต่อได้เลย ในวันนั้นนั่นแล ฉางเป็นต้นก็กลับเต็มแล้วโดยทำนองที่เต็มในก่อนนั่นแหละไม่ใช่เพียงแค่หม้อข้าวโยม ช้าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ช้างอ่ะที่เคยบรรจุข้าวเต็มอ่ะ ตอนนี้ก็เต็มด้วยข้าวเปลือกนะ นางให้กระทำการโฆษณาในเมืองว่า ภัตเกิดขึ้นแล้วแก่เรือนของเศรษฐี ผู้มีความต้องการด้วยภัต อันเป็นพืช จงมารับเอา มนุษย์ทั้งหลายถือเอาภัตอันเป็นพืชจากเรือนของเศรษฐีนั้นแล้วแม้ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น ก็ อาศัยเศรษฐีนั้นได้ชีวิตแล้วนั่นแหละ นิยมอานิสงส์ของการให้ทานนะเนี่ย พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้มีฤทธิ์อะไรที่จะมาเนรมิต ให้คนในชมพูทวีปมีอยู่มีกินในช่วงประประสบชาตกภัยนะโยมนะ แต่เพียงแค่ว่าท่านเป็นเนื้อนาบุญให้กับ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง พอท่านเป็นเนื้อนาบุญให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งมีการบริจาคทานถวายทานแก่ท่านทานที่บริจาคกับท่านเนี่ย มันก็จะเป็นปัจจัยเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมที่จะ เปลี่ยนวิถี เนี่ยมันเปลี่ยนวิถีโยมจากชาวบ้านที่หิวโหยอดอยากเนี่ย ทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นโดยอาศัยข้าวที่เกิดจากบุญของ เมณฑกะเศรษฐีเรื่องกฎแห่งกรรมเป็นเรื่องอจินไตยจริงๆโยมนะเป็นเรื่องอจินไตย มีผู้รับมีผู้ให้การให้และการรับเกิดขึ้นจะส่งผลอย่างหนึ่ง คือลาภยศสรรเสริญสุขปัจจัยสี่นะ มันเป็นธรรมะที่เกิดจากเหตุจากปัจจัยจริงๆโยมไม่มีใครไปบังคับบัญชาให้เกิดขึ้นนะ นะ อันนี้เป็นยังไงเศรษฐีและคณะไปเกิดที่ภัททิยนคร เศรษฐีนั้นเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วบังเกิดในเทวโลกในชาตินี้โยม ชาติที่ตกยากเนี่ย ตายจากชาตินั้นไปเกิดในเทวโลก ท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลกในพุทธุ ปาทกาลนี้ ในพุทธุปาทกาลนี้ในสมัยพระพุทธเจ้าของเรานะบังเกิดในสกุลเศรษฐี ในภัททิยนคร แม้ภรรยาของเขาบังเกิดในสกุลมีโภคะมาก เจริญวัยแล้วก็ได้ไปสู่เรือนของท่านเศรษฐีนั้นนั่นเองนะมาเป็นภรรยาเหมือนเดิม แพะทั้งหลายมีประการดังกล่าวแล้ว อาศัยกรรมในกาลก่อนของเศรษฐีในสมัยที่สร้างศาลาราย สมัยนู้นนะโยมสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีที่ทำกับลุงนะ เนี่ย อาศัยกรรมในกาลก่อนของเศรษฐีนั้นผุดขึ้นแล้วที่ภายหลังเรือน แม้บุตรก็ได้เป็นบุตรของท่านเหล่านั้นนั่นแหละหญิงสะใภ้ ก็ได้เป็นหญิงสะใภ้เหมือนกันทาสก็ได้เป็นทาสทีเดียว ต่อมาวันหนึ่งท่านเศรษฐีใคร่จะทดลองบุญของตน จึงให้คนชำระฉาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฉาง สนานศีรษะแล้วนั่งที่ประตูแงนดูเบื้องบน ฉางแม้ทั้งหมด เต็มแล้วด้วยข้าวสาลีแดงมีประการดังกล่าวแล้ว โยมที่เขาตั้งความปรารถนานะ เศรษฐีนั้นใคร่จะทดลองบุญแม้ของชนที่เหลือจึงกล่าวกับภรรยา และบุตรเป็นต้นว่าเธอทั้งหลายจงทดลองบุญแม้ของพวกเธอ ลำดับนั้นภรรยาของเศรษฐีนั้น ประดับแล้วด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง เมื่อมหาชนกำลังแลดูอยู่นั่นแล ใช้ให้คนตวงข้าวสารทั้งหลาย ให้หุงข้าวสวยด้วยข้าวสาลีเหล่านั้น นั่งบนอาสนะอันเขาปูลาดแล้วที่ซุ้มประตู ถือทัพพีทองคำแล้วให้ป่าวร้องว่าผู้มีความต้องการด้วยพัดจงมาใครอยากได้ข้าวสุกเนี่ยมาเอาที่นี่นะ แล้วได้ให้จนเต็มภาชนะที่ชนผู้มาแล้วมาแล้วรับเอา เมื่อนางนั้นให้อยู่ แม้จนหมดวันก็ปรากฏเฉพาะ ตรงที่ตัก ด้วยทัพพีเท่านั้น ก็ปทุมลักษณะ เกิดเต็มฝ่ามือข้างซ้าย คือลักษณะของดอกบัวนะ คล้ายๆรูปดอกบัว เป็นรอยอยู่ที่มือข้างซ้ายของนาง จันทรลักษณะ เกิดเต็มฝ่ามือข้างขวา เพราะนางจับหม้อข้าวด้วยมือซ้ายจับทัพพีด้วยมือขวา แล้วถวายภัต จนเต็มบาตรของภิกษุสงฆ์ แม้ของพระพุทธเจ้าในปางก่อนทั้งหลายด้วยประการดังนี้แลอ๋อ อันนี้ที่ว่าลาย ลายมือเป็น ดอกบัว แล้วก็วงพระจันทร์นี่เกิดขึ้นที่มืออานิสงส์ที่นาง ถวายภัตตาหารให้แก่พระภิกษุสงฆ์ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆโน่นโยม ก็เพราะเหตุที่นางถือเอาธรรมกรก กรองน้ำถวายแก่ภิกษุสงฆ์ เที่ยวไปไปมามาเพราะฉะนั้นจันทรลักษณะ จึงเกิด เต็มฝ่าเท้าเบื้องขวาของนางโอ้โยม มีลายพระจันทร์ด้วยโยมเดินไปเดินมาอานิสงส์ของการ ตักน้ำมาถวายพระนะ ปทุมลักษณะ จึงเกิดเต็มฝ่าเท้าเบื้องซ้ายของนาง นั้น อ๋อได้ได้อานิสงส์สองอย่างนะ คือรูปดอกบัวแล้วก็รูปพระจันทร์โยม ที่ฝ่าเท้าทั้งสองอานิสงส์ที่เดินไปเดินมา ตักน้ำถวายพระนี่แหละ เพราะเหตุนี้ญาติทั้งหลายจึงขนานนามของนางว่าจันทปทุมาโยม พระจันทร์กับปทุมนะโยม คล้ายๆว่าดวงจันทร์กับดอกบัวอะไรอย่างนี้ แม้บุตร ของเศรษฐีนั้น สนานศีรษะแล้วถือเอาถุงกหาปณะพันหนึ่ง กล่าวว่าผู้มีความต้องการด้วยกหาปณะทั้งหลายจงมา แล้วได้ให้ จนเต็มภาชนะ ที่ชนผู้มาแล้วมาแล้วรับเอา กหาปณะพันหนึ่งก็คงมีอยู่ในถุงนั่นเอง ไม่ยอมหมดโยมนะ <laughs> ล้วงให้เท่าไหร่ก็มีอยู่เหมือนเดิมโยมนะ แม้ลูกสะใภ้ของเศรษฐีนั้นประดับ ด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง ถือเอากระบุงข้าวเปลือกแล้วนั่งที่กลางแจ้ง กล่าวว่าผู้มีความต้องการด้วยภัตอันเป็นพืชจงมา แล้วได้ให้จนเต็มภาชนะที่ชนผู้มาแล้วมาแล้วรับเอา กระบุงข้าวเปลือกก็คงเต็มอยู่ตามเดิมนั่นเอง การตั้งความปรารถนาต่อหน้าพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยอานิสงส์โยมเนาะ สำเร็จจริงๆเนี่ย แม้ทาสของเศรษฐีนั้น ประดับแล้วด้วยเครื่องอลังการทั้งปวงเทียมโคทั้งหลายที่แอกทองคำ ด้วยเชือกทองคำ ถือเอาด้ามประตักทองคำ โยมเนาะ ทองคำทั้งนั้นเลย ให้ของหอมอันบุคคลพึงเจิมด้วยนิ้วทั้งห้าแก่โคทั้งหลาย สวมปลอกทองคำที่เขาทั้งหลายโคก็ประดับประดาอย่างดี ไปสู่นาแล้วขับไปรอย เจ็ดรอยคือข้างนี้สามรอยข้างโน้นสามรอย ในท่ามกลางหนึ่งรอยได้แตกแยกกันไปแล้ว ชาวชมพูทวีปถือเอาสิ่งของบรรดาภัต พืช เงินทองเป็นต้นตามที่ตนชอบใจจากเรือนของเศรษฐีเท่านั้น อันนี้เกิดขึ้นในยุคพระพุทธเจ้าของเรานะโยมเนี่ยในภัททิยนครเนี่ยนะเรื่องที่ความอัศจรรย์ อานิสงส์บุญอานุภาพบุญของเมณฑกะเศรษฐีเนี่ย เศรษฐีผู้มีอานุภาพมากอย่างนั้น ได้สดับ ว่าได้ยินว่า พระศาสดาเสด็จมาแล้วจึงคิดว่าเราจักกระทำการรับเสด็จพระศาสดาคือพระพุทธเจ้าจะไปโปรดนะ ท่านจะไปโปรดครอบครัวเนี้ยท่านเล็งเห็นแล้วว่าคนในครอบครัวนี้จะบรรลุเป็นพระอริยบุคคล ได้ออกไปอยู่พบพวกเดียรถีในระหว่างทางนักบวชนอกศาสนานะ แม้พวกเดียรถีเหล่านั้น ห้ามอยู่ว่าคหบดีท่านเป็นผู้กิริยาวาทะ กิริยาวาทะแปลว่าเชื่อ เชื่อว่าการกระทำมีนะ จะไปสู่สำนักของพระสมณโคดมผู้เป็นอกิริยวาทะ เพราะเหตุไร อันนี้เขากล่าวตู่พระพุทธเจ้านะโยมว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยกล่าวว่าไม่เป็นอันธรรมนะ อะไรเงี้ย เขาหาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย สอนว่าไม่เป็นอันธรรม แต่เศรษฐีนี่เชื่อในการกระทำแล้วจะไปหาท่านทำไมเล่าอะไรเพราะว่ามีความเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้ เศรษฐีก็มิได้เชื่อถ้อยคำของพวกเดียรถีเหล่านั้น ได้ไปเที่ยวไปแล้วถวายบังคมพระศาสดาแล้วนั่งณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ตกลงก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้านะ โทษของคนอื่นเห็นได้ง่ายนี่โยมโทษของคนอื่นเห็นได้ง่ายนะ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสอนุบุพพิกถาแก่เศรษฐีนั้นคือตรัสเรื่องของการให้ทานอานิสงส์การให้ทานนะแล้วก็ ตรัสเรื่องศีลศีลกถา ตรัสเรื่องสวรรค์สัคคกถา ตรัสโทษของ กามคืออาทินวกถา ตรัส อานิสงส์ของการออกจากกามไม่ติดในกามเรียกว่าเนคขมานิสังสะ แล้วก็สรุปสรุป ตบท้ายด้วยการแสดงอริยสัจสี่ซึ่งเป็นธรรมะที่พระองค์จะยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง คืออริยสัจสี่นะ อันนี้เรียกว่าแสดง ธรรมะ อนุบุพพิกถาโยมแก่เศรษฐีนั้น ในเวลาจบเทศนาเศรษฐีนั้นบรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบันแล้วกราบทูลความที่ตนถูกพวกเดียรถี กล่าวโทษแล้วห้ามไว้แด่พระศาสดา คือที่ทูลว่า พวกเดียรถีเนี่ยกล่าวห้ามข้าพระองค์ว่าอย่ามาอย่ามาอย่ามานะ ท่านเป็นกิริยาวาทะ พระสมณโคดมเป็นอกิริยาวาทะเนี่ยจะมาทำไมเนี่ย พวกเดียรถีก็ห้ามเศรษฐีอย่างนี้ ท่านก็ได้ทูลแด่พระศาสดา ครั้งนั้นพระศาสดาตรัสกับท่านเศรษฐีนั้นว่าคหบดี ขึ้นชื่อว่าสัตว์เหล่านี้ย่อมไม่เห็นโทษของตน แม้มาก โทษของตนมากเท่าภูเขาก็ยังมองไม่เห็นนะ เหตุโทษของคนอื่นแม้เท่าเส้นผมก็มองเห็นเท่าภูเขาโยมเป็นอย่างนี้เนาะ ย่อมโปรยโทษของชนเหล่าอื่นแม้ไม่มีอยู่กระทำให้มี คนอื่นไม่มีโทษนะ ก็คิดว่าเขามีโทษตัวเองมีโทษก็บอกว่าไม่มีนะ ราวกะบุคคลโปรยแกบลงในที่นั้นๆราวกับบุคคลโปรยแกบลงในที่นั้นๆฉะนั้นดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถาว่า สุทัสสังวัชมันเยสังอัตโนปนะ ทุตทสัง ปเรสังหิโสวัชชานิ โอปุนาติยถาภุสัง อัตโนปนะฉาเดติ กริงวะ กิตตวา สัทโถ โทษของบุคคลเหล่าอื่นเห็นได้ง่ายฝ่ายโทษของตนเห็นได้ยาก เพราะว่าบุคคลนั้นย่อมโปรยโทษของบุคคลเหล่าอื่นเหมือนบุคคลโปรยแกลบ แต่ว่าย่อมปกปิดโทษของตน เหมือนพรานนก ปกปิดอัตภาพด้วยเครื่องปกปิดฉะนั้น อ่าโยม ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล โอ้โหโยมนะเรื่องเมณฑกะเศรษฐีก็จบ ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ คาถาตรงนี้ญาติโยมก็ คงจะพอเข้าใจแล้วเนาะ คงไม่ต้องอธิบายโยมคาถานี้ก็เข้าใจได้ง่ายแล้วเราก็อย่าเป็นกันแล้วกัน <laughs> อย่าเป็นเหมือนพวกเดรัจฉีกันแล้วกันนะ โดยมากพวกเราก็ พลาดกันนะนะ พลาดกันนะ ชอบมองเห็นโทษของคนอื่น โทษของตัวเองไม่ค่อยเห็นนะคล้ายๆกับว่า เวลาคนอื่นทำชั่วนะตัวเองเดือดร้อนนะเดือดร้อนอยากจะไปบอกเขาอยากจะไปเตือนเขา อยากจะให้เขาทำดีนะ นอนคิดว่าจะพูดกับเขายังไงจะติเขายังไง อะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาตัวเองทำชั่วไม่ค่อยเดือดร้อนนะ <laughs> อันนี้ ระวังนะระวังอย่าให้เป็นกันแล้วกันโยมนะให้จริงท่านมีคาถา ท่านตัดคาถาคาถาหนึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า บุคคลผู้ คอยเพ่งโทษผู้อื่นอยู่คอยจับผิดผู้อื่นอยู่อาสวะของเขาย่อมเจริญ เขาย่อม เขาย่อมห่างจากธรรม เขาย่อมห่างจากธรรม เครื่องพ้นทุกข์คือพระนิพพานอะไรอย่างนี้นะ คือว่าเขาย่อมห่างไกลจากอมตะธรรมเนี่ย บุคคลผู้ คอยเพ่งโทษของผู้อื่น เขาย่อมห่างไกลจากความสิ้นอาสวะ เขาย่อมห่างไกลจากความสิ้นอาสวะ หรืออีกอย่างท่านก็จะบอกว่า อาสวะของเขาย่อมเจริญอย่างเนี้ย นั้นท่านสรรเสริญการ เตือนตนเอง จับผิดตนเอง แก้ไขตนเอง จึงจะดี นะแต่ว่า ไม่ใช่ว่าจะไม่บอกคนอื่นเลยทีเดียวก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะนะ เราบอกคนอื่นด้วยจิตใจที่เมตตาเช่นอุปัชฌาย์อาจารย์ พ่อแม่เนี่ยก็คอยดูแลสอดส่องว่า ลูกศิษย์ก็ดีลูกก็ดีมันมีความผิดอะไรจะได้บอกจะได้เตือนบอกเตือนด้วยความหวังดีนะ ไม่ใช่คอย จับผิดเพ่งโทษ ติเตียนเปรียบเปรยดูหมิ่นอะไรไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าจิตคิดอย่างนั้น ก็เป็นจิต ที่คิด เป็นอกุศล นะเมื่อจิตคิดเป็นอกุศลอาสวะ ก็เจริญเมื่ออาสวะเจริญ ก็ห่างไกลห่างไกลจาก ธรรมที่ให้เข้าถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน นั้นเราก็อย่าเป็นอย่างพวกเดรัจฉีก็แล้วกัน อารยมเรื่องของ เมณฑกเศรษฐีก็จบลงไว้ได้เพียงเท่านี้ ที่อาตมาได้นำ เรื่องของเมณฑกเศรษฐี มาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังเนี่ย อ่าเดี๋ยวขออภัยนะอาตมาเปิด เปิดหน้าตรงนี้ อยู่ด้านหน้า หน้าหลังตอนจบของเมณฑกะ เศรษฐีพอดีนะคาถาที่ อาตมาได้ยกมาเกี่ยวกับเรื่องของอาสวะนะโยมนะ อันนี้เวลาเหลือเล็กน้อยนะอาตมาอ่านให้โยมฟังเลยก็แล้วกันนะ ที่จริงเรื่องนี้ก็ ย่อๆสั้นๆนะย่อๆสั้นๆในคาถานี้ อยู่ในเรื่องของพระ อุชานะ สัญญีเถระเนี่ย ท่านบอกว่าพระอุชาอุชานะสัญญีเถระ เป็นพระที่ชอบเพ่งโทษติเตียนคนอื่นนะ ให้โยมลองฟังดูนะก็อาจจะจบหรือไม่จบก็ได้แต่ว่านิดเดียวโยมนะ ได้ยินว่าพระเถระนั้นเที่ยวแสหาแต่โทษของภิกษุทั้งหลายเท่านั้นว่าภิกษุนี้ย่อมนุ่งอย่างนี้ ภิกษุนี้ย่อมห่มอย่างนี้ พวกภิกษุกราบทูลแด่พระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเถระชื่อโน้นย่อมกระทำอย่างนี้คือพูดถึงพระอุชานะสัญญีนี่ชอบเพ่งโทษติเตียนเพื่อนสาธมิกนะ พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุ ผู้ตั้งอยู่ในข้อวัดกล่าวสอนอยู่อย่างนี้ ใครๆไม่ควรติเตียน ส่วนภิกษุใดแสวงหาแต่โทษของชนเหล่าอื่นเพราะความมุ่งหมายในอันจะยกโทษ กล่าวอย่างนี้แล้วเที่ยวไปอยู่ บรรดาคุณวิเศษมีฌานเป็นต้นคุณวิเศษแม้อย่างหนึ่งย่อมไม่เกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น อาสวะทั้งหลายเท่านั้นย่อมเจริญอย่างเดียวเนี่ยโยม ดังนี้แล้ว จึงตรัสพระคาถาว่า ปรวัชชานุ ปัสสิสสะ นิจจังอุชฌานะสัญญิโนอาสวาตัสสะวัตตันติอาราโสอาสวัคยา อาสวะทั้งหลายย่อมเจริญ แก่บุคคลนั้นผู้คอยดูโทษของบุคคลอื่น ผู้มีความมุ่งหมายในอันยกโทษเป็นนิจ บุคคลนั้นเป็นผู้ไกลจากความสิ้นไปแห่งอาสวะ โยม คาถานี้ก็ถือว่าอาตมา นำมาเสริมเรื่องของเดรัจฉี ที่กล่าวกับเมณฑกเศรษฐีตอนที่จะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะ ในการจบเทศนาจนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แหละเรื่องพระอุชานะสัญญีเถระก็จบโยมคิดว่าจะไม่จบนะที่จริงเรื่องสั้นๆโยม อยู่หลังเรื่องของเมณฑกะเศรษฐีพอดีเลยนะ ก็ ถือว่าเอามา สนับสนุน คาถา สนับสนุนคาถาที่พระองค์ทรงตรัส กับเมณฑกะเศรษฐี ตอนที่เศรษฐีบรรลุธรรมะแล้วแล้วก็ทูลพระพุทธเจ้าโยม เอาละนะโยมเนาะเรื่องของ การให้ทานเนี่ย วันนี้ญาติโยมฟังมาเห็นอานิสงส์ของการให้ทานที่วิจิตรพิสดารเหลือเกิน เรื่องของเมณฑกเศรษฐีเนี่ยโยมฟังแล้วก็นำไปพิจารณานะโยมนะแต่ว่า ในวันอื่นๆวันต่อไปนี่คิดว่าอาจจะนำเรื่องของทานมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังอีก เล็กน้อยนะจากเรื่องสองเรื่อง แล้วก็คงจะเปลี่ยนเรื่องใหม่นะเพราะว่าเรื่องทานโยมก็ฟังมาเยอะพอสมควร คิดว่าคงจะพอสมควรแหละเกี่ยวกับเรื่องทาน วันนี้เวลาก็ได้หมดลงอีกแล้วโยมยังไงญาติโยมก็ติดตามรับฟังไปเรื่อยๆโยมรายการฟังธรรมะ จากพระไตรปิฎก นะอาตมาก็จะทยอยนำเรื่องราวต่างๆที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ย มาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังนะทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่ในการบรรยาย ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร